สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ คลิปประจำเฮือนค่ะ มาเด้อจ้า มาดื่มกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan เด้อ นี่ หรือว่าภาษาโยบ้านเอื้อยค่ะ เพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ กาแฟฮ้อนๆ ค่ะ ต้มสุกใหม่ๆ กับนี่บ่ค่ะ เอิ้นมากินกับขนมปังเบิ่ง พาฮูบกาแฟก่อนเนาะ ทีแรกเนาะ มีแฮง มีแฮงเด้อจ้า นั่งอยู่นำสวนหลังบ้านเด้อจ้าเด้อ อากาศดี อากาศดี เพิ่น อันแดดพันเหี่ย แดดมาอีกแล้วอะ ก็อย่าบ่เป็นเตอค่ะ มันเป็นอากาศสดชื่นจ้ะ แต่ว่าก็อยากเย็นอยู่เด้อค่ะ ก็ต้องใส่เสื้อหนาๆ เด้อ มื้อเอื้อยพามากินกับตัวนี้ค่ะ ขนมปังใส่ชีส มาค่ะ กินนำเอื้อยเนาะ แซ่บจ้ะ อันแบบนี้ก็ ถ้าเราไปใส่เครื่องปิ้งเนาะค่ะเนาะเครื่องปิ้งที่ว่าทำโตสตี้ก็พันก็เป็นโตสตี้ค่ะ แต่ที่มื้อนี้เอ้ยบ่ได้ทำ เอ้ยกินธรรมชาติเอ้ยกินแบบที่ว่าเพิ่นกินกันทั่วๆไปเนาะ อันนี้มันก็ขนมปังทาเนยค่ะ ก็ใส่ชีสลงไป มันก็แซ่บไปอีกแบบนึงเลยจ้ะ หอมปากนำ หอมปากนะขนมปังเนาะกับชีส ก็ต้องเคี่ยวปั้นละเอียดเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ทางเฮือนเอ้ยมันเป็นอากาศดีค่ะคนมันก็ออกมา ทำความสะอาดสวนหลังบ้านเนาะค่ะเนาะลางคนมันก็เอ็ดอันนั้นเอ็ดนี้นำเฮือนก็ได้ยินเสียงดังได้จ้ะแต่ว่ามันก็บ่ติหรอกค่ะเนาะมันอยู่ข้างในมาหึงแล้วหลายเดือนแล้วพุ่นก็ได้ อากาศดีก็พุ่นก็ออกมาเอ็ดนั่นเอ็ดนี้เนาะค่ะเนาะ บอกติโทนกตัวพันหลาย พี่แดดก็ลับก้อนเมฆไปแล้วนี่ เอ้ยตุ๊กตาก็น่ะไปคือกันเพราะมันหึงแล้วจ้ะมา เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า